ครับ สวัสดีครับ พบกันกับช่องเกียรติศักดิ์ พาม่วน channel นะครับ เมื่อนี้ก็เป็นเดี๋ยวจะมา เอ่อแนะนำพอดีเมื่อวานนี้ได้รับงานเหมาหมูกระทะ ก็งานมื้อเช้านี้ครับ งานมื้อเช้ายามมื้อเช้านี่ก็ ขัดกระทะนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันกระทะ อันนี้ยังขัดบ่ทันแล้ว งานหลังร้านครับ อันนี้งานหลังร้าน เตา เตาเมื่อวานนี้ทางโรงเรียนก็เอามาคืนแล้วนะครับ ครบนะครับ เอามาคืนจำนวนครบ แต่ว่าขาดอยู่อย่างหนึ่งฝาถังน้ำจิ้มนะครับ ฝาถังน้ำจิ้ม สีชมพู บ่เห็นใบหนึ่ง อ่ะ อันนี้ผมก็สิมาแนะนำว่ากระทะที่เราซื้อมาใช้งานหน้างาน ร้านหมูกระทะนี่ราคาเท่าใดมาอย่างไรไปอย่างไร นี่กระทะใบหนึ่งนะครับ กระทะใบหนึ่ง ใบละร้อยยี่สิบบาทนะครับ ใบละร้อยยี่สิบบาทกระทะนะครับ อ่า กระทะใบละร้อยยี่สิบเตา เตามีราคา ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบบาท ถ้าฮอดมือพ่อค้านะครับเก้าสิบบาทนะครับ โอเคครับ อันนี้สิให้เป็นคลิปว่า หลังร้านที่ว่าได้เฮ็ดหยังคือหนึ่งได้ล้างกระทะ <laughs> ครับ งานงาน งานหนักคือล้างกระทะล้างถ้วย กับจัดเตรียมของ จัดเตรียมของเอ่ออยู่ในบ้านนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้ประมาณสองนาที เอ่อ ถ้าท่านใดสนใจ หมูกระทะกิโลละสองร้อยยี่สิบบาทพร้อมเตา เรามีจัดส่งนะครับ เรามีจัดส่ง เอ่อ โทรมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง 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 เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม ร้านซิมจังหอม บ้านเล่าอำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิครับ สวัสดีครับ